การนำเสนอผลงานสำหรับครูกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย นวัตกรรม ชุดสื่อการสอนออนไลน์ ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew เรื่องชนิดหน้าที่ของคำสำหรับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จัดทำโดยนางสาวริยาแพนาค ตำแหน่งครูวิทยาฐานะชำนาญการ กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ความสำคัญของผลงานหรือนวัตกรรม การใช้ชุดสื่อการสอนออนไลน์เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอน เรื่องชนิดหน้าที่ของคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผ่านทางช่องทาง YouTube โดยใช้ชื่อห้องเรียนภาษาไทย by Krunew ซึ่งถือเป็นแหล่งเรียนรู้ต่างๆ ที่ผู้เรียนและผู้ที่สนใจจากทั่วประเทศ สามารถเข้ามาเรียนรู้สื่อการสอนออนไลน์ที่ได้จัดทำขึ้น อีกทั้งยังเป็นการส่งเสริมการพัฒนาทางด้านการเรียน เรื่องชนิดหน้าที่ของคำทำให้เกิดประสิทธิภาพประสิทธิผลมากขึ้น ผู้เรียนสามารถเรียนรู้ได้ในทุกช่วงขณะ และเกิดการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนที่ดีขึ้น เป็นแนวทางในการพัฒนาอย่างยั่งยืน และเป็นแนวทางในการเรียนรู้ของผู้เรียนที่ดีในอีกรูปแบบหนึ่ง ที่ประยุกต์ให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบัน จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ เรื่องชนิดหน้าที่ของคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 2. นักเรียนมีความเข้าใจในบทเรียน และมีความสนใจในการศึกษาชุดการสอนออนไลน์ ผ่านทางช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew เรื่องชนิดหน้าที่ของคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดอมรินทราราม จุดประสงค์และเป้าหมายของการดำเนินงาน ในส่วนของกลุ่มเป้าหมาย ด้านปริมาณ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 โรงเรียนวัดอมรินทราราม ภาคเรียนที่ 1 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 98 คน ด้านคุณภาพ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 โรงเรียนวัดอมรินทราราม กรุงเทพมหานคร มีความเข้าใจในบทเรียน และมีความสนใจในชนิดหน้าที่ของคำมากขึ้น คิดเป็นร้อยละ 95 กระบวนการผลิตผลงานนวัตกรรม 1. ศึกษาค้นคว้าการพัฒนาสร้างสื่อออนไลน์จากเว็บไซต์แอปพลิเคชัน และหนังสือคู่มือในการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ 2. ศึกษาหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน กลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย 3. ดำเนินการสร้างสื่อการสอนออนไลน์ ผ่านโปรแกรมตัดต่อวิดีโอ Willow เรื่องชนิดหน้าที่ของคำ จากนั้นอัปโหลดผ่านช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew 4. ดำเนินการสร้างกิจกรรมแบบฝึกโดยใช้ Google Form เพื่อวัดและประเมินผล 5. นำสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอน มาใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ผ่านทางห้องเรียน Facebook และห้องเรียน Google Classroom 6 นักเรียนทำกิจกรรมแบบฝึกผ่านโปรแกรม Google Form เพื่อวัดและประเมินผล รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ใช้ รูปแบบการจัดการเรียนการสอนที่ใช้ในการสอน สอนแบบ On Demand โดยมีขั้นตอนดังนี้ 1. นำสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอน เรื่องชนิดหน้าที่ของคำสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 อัปโหลดเป็นไฟล์ URL ของช่อง YouTube ได้แก่เรื่องคำสรรพนามและคำกริยา แบ่งออกเป็น 4 ตอน เพื่อให้ผู้เรียนได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น 2. จากนั้นนำไปใช้กับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/1 ถึงชั้นประถมศึกษาปีที่ 6/3 ทั้งหมด 3 ห้องเรียน จำนวนนักเรียนทั้งหมด 98 คน ผ่านการจัดการเรียนการสอนแบบออนไลน์ รายวิชาภาษาไทย ทั้งห้องเรียน Facebook และห้องเรียน Classroom 3. นักเรียนสรุปเนื้อหา บันทึกความรู้ เรื่องชนิดหน้าที่ของคำ เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนรู้และทบทวนบทเรียน แล้วส่งให้ครูผู้สอนทางออนไลน์ 4. นักเรียนทำกิจกรรมผ่านโปรแกรม Google Form เรื่องชนิดหน้าที่ของคำ เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนรู้ ทบทวนบทเรียน และเป็นการวัดและประเมินผล 5. ครูผู้สอนวิเคราะห์พัฒนาทางด้านการเรียนรู้ของนักเรียน เรื่องชนิดหน้าที่ของคำ รวมไปถึงความสนใจจากการเรียนรู้ และการทำกิจกรรมแบบฝึก การบันทึกความรู้หลังจากที่ได้เรียน 6. ครูผู้สอนปรับปรุง และพัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ให้ดียิ่งขึ้น เพื่อใช้ในการพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอนในเรื่องต่อไปของรายวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 โรงเรียนวัดอมรินทราราม ผลงานชิ้นงานที่เกิดขึ้น 1. ทำให้ครูผู้สอนได้สร้างสื่อการเรียนการสอนในรูปแบบใหม่ และเข้ากับสถานการณ์แพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 โดยสร้างเป็นสื่อการสอนออนไลน์ด้วยโปรแกรม Willow ซึ่งถือว่าขณะนี้การสอนออนไลน์ด้วยสื่อการสอนออนไลน์มีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง 2. จากนั้นครูผู้สอนได้เกิดวิธีการใหม่ โดยการอัปโหลดผ่านช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew ที่ครูผู้สอนเป็นคนสร้างขึ้น เพื่อให้นักเรียนสามารถเข้าถึงการเรียนได้ง่าย และกลับมาทบทวนได้โดยไม่มีที่สิ้นสุด อีกทั้งยังเปิดโอกาสเผยแพร่ผลงาน เนื้อหาความรู้ให้แก่บุคคลอื่น ๆ ที่สนใจในเรื่องชนิดหน้าที่ของคำ 3. เกิดการสร้างกิจกรรมแบบฝึกแนวใหม่ นอกเหนือจากการเขียนในเล่มแบบฝึก คือการสร้างโดยใช้ Google Form สะดวกง่ายต่อการเข้าถึงและเป็นระบบในการวัดและประเมินผล ผลของการดำเนินการ 1. ครูผู้สอนได้พัฒนาสื่อการสอนออนไลน์ เพื่อพัฒนาทางด้านการจัดการเรียนการสอนเรื่องชนิดหน้าที่ของคำ และยังเป็นแนวทางในการปรับปรุง พัฒนาการสร้างสื่อนวัตกรรมเรื่องอื่น ๆ ในอนาคตได้ดียิ่งขึ้น 2. ผู้เรียนมีความเข้าใจในบทเรียน และมีความสนใจเรื่องชนิดหน้าที่ของคำของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จากการเรียนรู้สื่อการสอนออนไลน์ผ่านช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew อีกทั้งยังสามารถศึกษาเนื้อหาในวิชาภาษาไทยเรื่องอื่น ๆ ได้อีกด้วย 3. ผู้ปกครองสามารถนำบทเรียนจากการสื่อการสอนออนไลน์ กลับมาให้นักเรียนทบทวนย้อนหลังได้ตลอดเวลา และทราบถึงเนื้อหาของครูผู้สอน 4. เป็นการเผยแพร่ความรู้เรื่องชนิดหน้าที่ของคำผ่านทางช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew ให้บุคคลทั่วไปที่สนใจในเรื่องที่สอนได้มีโอกาสเข้ามาศึกษาเนื้อหา ปัจจัยนำไปสู่ความสำเร็จ ด้านผู้บริหาร ได้รับคำปรึกษาชี้แนะในการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ วิธีการปรับรูปแบบการสร้างรูปแบบการสอนต่างๆ จากคณะผู้บริหาร และคอยให้คำปรึกษาในการปฏิบัติงานด้านต่างๆ ในด้านการจัดทำสื่อนวัตกรรม ให้สำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี ด้านครูผู้สอน ครูผู้สอนมีโอกาสได้ศึกษาค้นคว้าหาความรู้ในด้านการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ ในรูปแบบใหม่ สอดคล้องกับการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 ด้านวัสดุอุปกรณ์ ครูได้มีโอกาสในการใช้เครื่องมือการจัดการเรียนการสอนอาทิเช่น คอมพิวเตอร์ แท็บเล็ต อินเทอร์เน็ต แอปพลิเคชันต่างๆ ซึ่งครูผู้สอนได้มีการอัดคลิป และตัดต่อวิดีโอโดยใช้แอปพลิเคชัน Willow ด้านการจัดพื้นที่ ครูผู้สอนได้จัดการเรียนการสอนผ่านช่องทางอินเทอร์เน็ต โดยใช้ YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew ในการลงสื่อการสอนออนไลน์ จากนั้นลงลิงก์แบบ On Demand ผ่านห้องเรียนออนไลน์ ได้แก่ห้องเรียน Facebook และห้องเรียน Google Classroom ความร่วมมือของผู้ปกครอง ผู้ปกครองมีส่วนในการสนับสนุนด้านการเรียนของนักเรียน ให้ได้เรียนในเนื้อหาสื่อนวัตกรรมต่างๆ ที่ครูได้จัดทำขึ้น ความร่วมมือของนักเรียน นักเรียนศึกษาเนื้อหาเรื่องชนิดหน้าที่ของคำจากสื่อการสอนออนไลน์ที่ครูผู้สอนได้จัดทำขึ้น ความร่วมมือจากชุมชน หน่วยงานภายนอก ได้เข้าร่วมกิจกรรมการพัฒนาครูสู่การจัดการเรียนรู้ และจัดทำสื่อการสอนจากหน่วยงานต่างๆ การเผยแพร่ 1. เผยแพร่การจัดการเรียนการสอนเรื่องชนิดหน้าที่ของคำ ผ่านช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew 2. ได้รับเกียรติบัตรจากการเข้าร่วมเผยแพร่และแบ่งปัน สื่อดิจิทัลนวัตกรรมเรื่องชนิดหน้าที่ของคำ สามารถติดตามชุดสื่อการสอนออนไลน์เรื่องชนิดหน้าที่ของคำได้ทางช่องทาง YouTube ห้องเรียนภาษาไทย by Krunew สวัสดีค่ะ